ดาเนียเกียร์ห้าค่ะวันนี้นะหนูก็จะมาทุบกระปุกออมสินของตัวเองนะคะ ที่สะสมไว้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว เราจะมาดูว่าตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาหกหกเนี่ย มันจะเป็นไง ได้แค่ไหน เฮ้ย จริงๆหนูไม่อยากทุบเลยแต่หนูต้องทุบ ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วหนูต้องมาทุบ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่แล้วเราจะเอาไปทำอะไรเราจะมา เสียใจมากพูดตรงๆ <laughs> ทุกคนมาดูตรงนี้ทุกคน นี่คือวันที่ที่หนูหยอดวันแรกของกระปุกนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าได้เท่าไหร่ <laughs> อุ้ยอุ้ยหนูไม่อยากทุบเลยจริงๆว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันได้เท่าไหร่บ้าง โอ้โหมีเศษมีเหรียญ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่หนูสะสมมาเป็นเวลากี่เดือนวะ เป็นเวลา ห้าหกเจ็ดแปดเดือนนะคะ เราก็จะมาดูว่า เราจะมาดูว่าตั้งแต่ปีธันวาปีที่แล้วเนี่ย เราได้เท่าไหร่ สงสัยอะไรคะหนู เดี๋ยวเราจะ
ทำไมเยอะขนาดนี้เลย
ทำไมเยอะขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปนับกันดีกว่าว่า ทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่โอเค โอ้โหเยอะเกินแล้ว ปวดหัวเลย ตังเยอะเกิน <laughs> เยอะเกิน โอเคเดี๋ยวให้ตากล้องมาช่วยนับก่อนตากล้องมาช่วยนับหน่อย ในที่สุดสุดท้ายนี้ <laughs> ออมมาครึ่งปีกว่านี่ ได้ทั้งหมดรวมกันนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท โอ้โห สุดยอดจริงๆเนาะ <laughs> ก็ว่าตังหายไปไหนหมด ไม่มีตังกินข้าว มันมาอยู่ตรงนี้นี่แหละ มันมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมว่าเราจะไปทำอะไรกันดี